สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็นะครับ จะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระรูปหล่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศสองห้าสามเจ็ดนะครับ เป็นเนื้อนวะยาขัดแดงนะครับผม ก็เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับขนาดนี้ก็กำลังแขวนเลยนะครับผม เป็นหลวงปู่ทวดที่ออกวัดช้างให้นะครับโดยตรงนะครับในปีพศสองห้าสามเจ็ดนะครับ รุ่นนี้เนี่ย หลายๆท่านผมผมว่ายังไม่รู้จักเลยนะครับแล้วก็พบเจอน้อยด้วยนะครับ ปีสามเจ็ดนะครับผม ออกวัดช้างให้อาจารย์นองวัดไซขาวเป็น เอ่อเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับผม เป็นเนื้อนวะยาขัดแดงนะครับ เนื้อเนี่ยคล้ายๆบัวรอบปีสามเก้านะครับผม หลวงพ่อทวดนะครับ วัดช้างให้ จังหวัดปัตตานีนะครับ มียาขัดแดงตามซอกนะครับ เนื้อนวะก็เข้มข้นนะครับผม อยู่บนฐานบัว <coughs> เป็นพระหล่อนะครับเมื่อตัดช่อแล้วเนี่ยตรงนี้กลมๆเนี่ยช่างเขาก็จะทำการ เจียนะครับ แต่งด้วยหินเจียฐานก็จะเรียบนะครับ ก็น่ารักนะครับ เลี่ยมมาสวยใสปิ๊งเลยนะครับผม ช่วงนี้คลิปก็จะสั้นหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับเพราะว่า เจ็บคอนะครับผม เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีพอว่าพระมีความเก่าแล้วเนี่ยเนี่ยผมอยากจะให้ดูตรงนี้นะครับ <coughs> เนี่ยเขาจะมีคราบขาวๆแบบนี้นะครับผม ก็สามสิบปีนะครับ เป็นพระหล่อเนื้อนวะนะครับยาขัดแดงด้วยองค์นี้ หลวงพ่อทวดฐานบัวนะครับ ยาขัดแดงตามซอก ยาขัดแดงแห้งปึ๊กเลยนะครับ เป็นพระหล่อนะครับผม เนื้อนวะ ยาขัดแดงท่วม ด้านหลังนะครับ รุ่นนี้เนี่ยถ้าทำใหญ่กว่านี้นิดนึงเนี่ยผมว่าราคาเนี่ยไปไกลเลยนะครับ อันนี้จะย่อมย่อมเล็กลงมากว่า บัวล่อปีสามเก้าแล้วก็รุ่นรอสอสองร้อยอยู่พอสมควรนะครับ นี่นะครับสำหรับ วัดช้างให้ปีสามเจ็ดนะครับผม ก็สำหรับองค์นี้นะครับเนื้อนวะยาขัดแดงปีสามเจ็ดนะครับผมผมเปิดราคานะครับองค์นี้ไว้ที่นะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปรับชมพระเครื่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ